Thairubik Solve your cube, Solve your life.
วิดีโอนี้จะมารีวิวรูบิค Moyu Magnetic Skewb นะครับ หรือรูบิค Skewb แม่เหล็กของ Moyu นั่นเองนะครับ ก็เมื่อซื้อมาเนี่ยก็จะมี packaging เป็นกล่องสีขาวนะครับแบบนี้ ทีนี้เรามาดูกันว่าในกล่องมีอะไรบ้าง โดยที่ผมจะเก็บกล่องนี้ไว้นะครับ แล้วก็จะเอากล่องที่ผมเปิดไว้แล้วเนี่ย มาเปิดให้ดูนะครับผม โอเคครับ ผมจะเปิดจากด้านล่างนะครับ ก็เมื่อเปิดออกมาเนี่ยก็แน่นอนครับได้ลูกรูบิค Skewb นะครับ แล้วก็ จะมีคู่มือแถมมาด้วยครับ ถามว่าคู่มือนี้มีประโยชน์ไหมก็ สำหรับผมนี่ก็มีประโยชน์นะครับ เพราะว่าไม่เหมือนกับพีระมิดของคราวที่แล้วนะครับ เพราะว่าผมเล่นเป็นอยู่แล้วนะครับ คือ Skewb เนี่ยผมศึกษาจาก YouTube เนี่ยหลายๆ channel แล้วก็แต่ละ channel ก็สอนไม่เหมือนกันนะครับ ก็ยังงงๆอยู่สักพักใหญ่ๆเลยครับผม แล้วก็ลองมั่วๆดูเนี่ยพอเล่นไปปุ๊บก็เริ่มจับทางได้แล้ว แล้วก็เอาสูตรที่มีในคู่มือเนี่ยมาใช้ครับผมเป็นสูตรสุดท้ายนะครับ ก็ถือว่ามีประโยชน์ครับผมคู่มือนี้ และนั่นก็คือทั้งหมดที่จะได้นะครับ ทีนี้เรามาดูคุณภาพของรูบิกกันบ้างนะครับผมรูบิค Skewb เนี่ยบางคนที่ยังไม่เคยเล่นเนี่ยก็อาจจะนึกภาพไม่ออกว่ามันบิดยังไงนะครับ ทีนี้ผมจะมาบิดให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับรูบิค Skewb เนี่ยเราจะบิดแบบนี้ครับผม นะครับ เหมือนกับว่าเราบิดแกนแล้วก็ มุม ไปพร้อมๆกัน โดยที่ให้มุมนี้อยู่อยู่กับที่ ก็คือว่าเหมือนกับว่าเอาสามมุมกับแกนเนี่ยบิด แล้วก็ให้มุมใดมุมหนึ่งเนี่ยอยู่กับที่แบบนี้นะครับ ในเรื่องของ คุณภาพการบิดนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยครับ แม่เหล็กจะช่วยให้ ดูดดีขึ้นนะครับผม ก็คืออันนี้เนี่ยเป็น รูบิค Skewb ที่ใส่แม่เหล็กนะครับ ก็คือใส่แม่เหล็กจากโรงงานแล้ว ก็คือเป็นรุ่นของมันอยู่แล้วครับผม ก็คือชื่อก็บอกแล้วว่า Moyu Magnetic Skewb นะครับ ก็คือเป็น Skewb แม่เหล็กนะครับ ก็เมื่อเราบิดเนี่ยจะเหมือนกับ มันช่วยดูดนิดหน่อยนะครับ ช่วยดูดนิดหน่อย แล้วก็จะได้ยินเสียงชัดเจนเลยว่า ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างนี้ครับ น่าจะเป็นเสียงอะไรเนี่ยสปริงหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่เหมือนเป็นเสียงดูดของแม่เหล็กมากกว่านะ ผมว่า ใครที่พอรู้เรื่องนี้ก็สามารถเม้นมาได้นะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาลองบิดกันดูเลยแล้วกันนะครับ ก็ Skewb เนี่ยผมก็ฝึก ถามว่ายากไหมสำหรับผมตอนนี้ไม่ยากแล้วครับ เพราะว่ารู้หลักแล้ว แต่ตอนฝึกใหม่ๆเนี่ย ยากมาก เพราะว่า ไม่เข้าใจเลยครับผม ไม่เข้าใจการบิดแล้วก็ ไม่รู้ว่า ขวาขึ้นซ้ายขึ้นเนี่ยต้องนับยังไงนะครับ เพราะมันมันงงมากของรูบิกลูกนี้รูบิกแบบนี้นะครับ ก็หลายๆ channel ก็สอนไม่เหมือนกันด้วย บางคนก็ ทำขั้นตอนนั้นก่อนทำขั้นตอนนี้ก่อนนะครับ ผมก็เลยงงๆ ทีนี้ก็ พอจับทางได้แล้วเนี่ยก็สามารถเล่นได้สบาย แล้วก็คิดว่าน่าจะสอนไม่ยากเท่าไหร่นะครับ น่าจะสอนให้เพื่อนๆเข้าใจไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ผมจะมาเล่นให้ดูแล้วกันเพื่อให้ดูคุณภาพโดยรวมของ Skewb นะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ จะทำจากสีขาวแล้วกันนะ ก็บอกไว้ก่อนว่าผมยังไม่เร็วเท่าไหร่นะ ก็คือพอเล่นได้อะนะ แต่ก็ยังไม่เร็ว พอไปวัดไปวาได้นะครับผม โอเค ผมทำขั้นตอนแรกเสร็จแล้ว ต่อไปขั้นตอนที่สองครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนใน รอติดตามแล้วกันนะครับ ก็คือเร็วๆนี้แหละนะครับ คลิปสอน รอติดตามกัน อันนี้ก็จะมาเล่นให้ดูก่อนแล้วกันนะ เป็นแบบ beginner นะครับ ไม่ได้เล่นแบบ ความเร็วอะไรมาก โอเค ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายครับผม เรียบร้อยครับผม Skewb เล่นง่ายครับ อันนี้ขอยืนยันว่า Skewb เล่นง่าย ถ้ารู้ถ้ารู้วิธีนะ ไม่เหมือนกับ Square One Square One นี่ผมงมอยู่ งมอยู่นานเลยครับกว่าจะเป็น แต่ Skewb เนี่ยก็งมนานอยู่สักพักหนึ่ง แต่ว่าพอรู้หลักแล้วเนี่ยก็ จับทางได้ก็สบายเลยครับ อันนี้ก็เป็น คุณภาพโดยรวมของ Moyu Magnetic Skewb นะครับ ทีนี้เนี่ยลูกนี้ผมมีขายอยู่นะครับ ผมมีขายอยู่นะครับ ซื้อมาประมาณห้าลูก ใครที่ต้องการสั่งซื้อก็รีบสั่งซื้อได้เลย เพราะว่าเดี๋ยวของจะหมดก่อนนะครับ เพราะว่ามีแค่ห้าลูกเท่านั้น ราคาของรูบิกลูกนี้ก็อยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับ ก็ราคาเท่าๆกันกับเว็บอื่นในไทยนั่นแหละนะครับ ไม่ได้แพงมาก เพียงแต่ ของผมเนี่ยจะฟรี อี เอ็ม เอส นะครับ ก็คือส่ง อี เอ็ม เอส ฟรีเลยนะครับ ก็คือถ้าสั่งแล้วก็โอนภายในก่อนเที่ยงของวันนั้นเนี่ยผมก็จะส่งทันทีเลยนะครับ ยกเว้นวันที่ไปรษณีย์ปิดแค่นั้นเองนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ